ครับสวัสดีครับและนี่ก็เป็นชุดสุดท้ายของวันนี้แล้วนะครับน้ำมันพรายที่มีเรื่องราวมากมายเลยนะครับพรายตะเคียนครับคัดมาจากต้นใหญ่ๆห้าหกต้นในป่าลึกนะครับเป็นน้ำมันพรายที่มีอิทธิฤทธิ์มากนะครับเอาก็เอายากนะครับที่ผมรวมทำน้ำมันพรายสองร้อยดวงจิตที่บอกพรายตะเคียนก็มาจากขวดพวกนี้ครับเอามาให้ดูกันนะครับเนี่ยครับยางตะเคียนนะเอามาจากยางตะเคียนนะบางบางบางขวดก็จะมีพรายตายท้องกลมผสมด้วยนะแต่ส่วนมากเนี่ยจะเป็นพรายตะเคียนนะพรายตะเคียนนี่เอายากมากเลยนะครับนี่เอามาให้ดูนะครับของครูส่วยช้างในสมัยก่อนนะครับเข้าไปในป่าลึกนะครับเวลาเอาก็ยากนะครับเพราะเขาจะมีปาฏิหาริย์ให้เกิดนะครับเป็นลมเป็นฟ้าฝนขึ้นมานะครับต้องสะกดป่าต้องสะกดอาถรรพ์ให้ได้ถึงจะเอามาได้นะครับผมเนี่ยพรายตะเคียนนะครับให้ดูนะครับผมเขามีอิทธิฤทธิ์มากนะครับพรายตะเคียนเนี่ยเอามาให้ดูนะครับผมนะครับที่ผมบอกว่าเอามาจากห้าหกขวดก็คือห้าหกขวดเนี่ยแหละครับพรายตะเคียนนะครับนี่มีเถ้ามีชิ้นส่วนที่เป็นพรายครับเอามาให้ดูนะครับผมนะครับหยิบของใหญ่มาให้ชมกันนะนี่นะดูนะนี่นี่ทั้งส่วนเถ้าทั้งส่วนน้ำมันนะโอเคนะครับมนต์สมุทรสาครครับ